พูดถึง <coughs> ก็พูดถึงเรื่อง ศาสนาพุทธ ไปอ่านหนังสือ ของฝรั่งของอะไรแล้วก็คนไทยก็มาแปล ซึ่งมีความเข้าใจไม่ถูก จริงๆตั้งแต่สมัย รัชกาลที่ห้าแล้ว ส่ง คนไปเรียน เรียนทางเศรษฐศาสตร์ แล้วก็มีความเข้าใจศาสนา พูดว่าศาสนา เนี่ยสอนแต่เรื่องความสันโดษมักน้อยสันโดษ เพราะนั้นเศรษฐกิจไม่ ไม่มีทางที่จะดีได้ เราก็เลยบอกว่าพุทธศาสนา เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ นะ ตอนหลังๆมาอีกฝรั่งมาอีกตอนช่วงที่ คนไทย ที่อเมริกันเอาอกเอาใจไทยเพราะมาตั้งต้องการมาตั้งฐานทัพในประเทศไทย ก็ส่งพวกครูบาอาจารย์ ทางทุกสาขาวิชาไปเรียน ฝรั่งมันก็ใส่มาอีกว่า อุปสรรคต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ ก็คือพุทธศาสนากับพระมหากษัตริย์อันนี้เอาเอามาเอาอีกอันหนึ่ง เพราะประเทศเขาอเมริกันไม่มีกษัตริย์ใช่ไหมล่ะ เอาแต่ชาติอย่างเดียว มีความเข้าใจผิด แล้วก็ยังบอกอะไรที่ว่าอะไร สอนแต่เรื่องสันโดษเรื่องอะไรต่างๆแม้กระทั่งมาเนี่ยตอนสมัยสฤษดิ์เนี่ยให้อธิบดี กรมการศาสนาเนี่ยจบปริญญาหกหรือไงเนี่ย เป็นทหาร ก็บอกแบบเดียวกัน ไม่ให้สอนความสันโดษ มีความเข้าใจผิด แล้วก็อาจารย์ที่นิด้าก็ก็สอนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนมันจึงไม่เอาศาสนา ฝรั่งก็เข้าใจผิดก็เลย เข้าใจศาสนาไม่ถูก จริงๆก็เพราะเพราะว่าศาสนาพุทธมันเป็นศาสนาของการพัฒนาชีวิต พัฒนาชีวิตศาสนาอื่นนี่ เพราะเขามีความกลัวต่อภัยธรรมชาติ หรือก็อยากนู่นอยากนี่ก็เลยต้องอาศัยวิธี อะไรบนบานศาลกล่าว หรืออะไร บูชา บูชาเนี่ยศาสนาพราหมณ์ก็บูชายัน เพื่อต้องการในสิ่งที่ต้องการก็อ้อนวอนพระเจ้าอะไรทั้งหลายแหละก็เหมือนกันศาสนาอื่นก็เหมือนกันลักษณะแบบเดียวกันแต่ศาสนาพุทธไม่ได้เป็นอย่างนั้นพระเจ้าจะเห็นว่ามนุษย์ มันมีแต่ความทุกข์ ทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตายการเวียนว่ายตายเกิดการความไม่สมหวังอะไรท่านเห็น เพราะนั้นวิธีที่จะ ไม่ทุกข์ทำยังไง ท่านก็ให้ทางมา ทางก็คือมรรคองค์แปดคือมัชฌิมาปฏิปทา แล้วก็ที่เรามาฝึกจริงๆแล้วต้องมาฝึกก็ฝึกโดยอาศัยเรียกไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาเพราะนั้นท่านจะเน้นหนักเรื่องการฝึก ศีลก็คืออย่าคุณอย่าไป อย่าไปเบียดเบียนกัน ฝึกสมาธิเพื่อให้จิตมันมีพลังแล้วมันก็จะได้ความสุขจะมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไปมีพรหมวิหารช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ ปล่อยวางในสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่น โดยเฉพาะตัวเรามันคืออะไร ทำไมไปยึดทำไมมันต้องไป ทำไมมันต้องไปบำรุงมาหนักหนาทั้งทั้งที่มันมีแต่แย่ลงแย่ลง มีไหมกายมีแต่ดีขึ้นหรือเปล่า ลองถามผู้เฒ่าเลย มันมีแต่แย่ลงแย่ลงใช่ไหมกายพัฒนายังไงมันก็มันก็ต้องไปตาย ทำไม ผู้เจ้าบอกว่า บำรุงมันจะพอดี ไอ้สิ่งที่ควรบำรุงมากก็คือสิ่งที่ไม่ตายก็คือใจที่มันต้องไปเกิด ทำไมไม่บำรุง แล้วก็ให้มาเนี่ยให้บำให้ให้พัฒนาให้ถูก ศีลสมาธิปัญญา ปฏิปทานของฝรั่งเขาบอกอะไรมีสมการความสุข เขาบอกพุทธศาสนานี่สอนแต่เรื่อง เรื่องภายในความสุขภายในความสุขเรื่องเรื่องวัตถุเนี่ยไม่พูดถึงเลยจริงๆพระเจ้าทรงพูดหมด ความสุขของวัตถุก็มีความสุขแต่มันเพียง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของความสุขจากจิต เข้าใจไหม ความสุขจากจิตเนี่ยมันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือความสุขโดยไม่อิงวัตถุเนี่ย มันมีความสุขมากกว่า ความสุขที่จากวัตถุเนี่ยมันแค่หกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมได้ได้อะไรมาเดี๋ยวก็เบื่อใช่ป่ะ ของถูกใจถูกใจอ่ะได้มาแล้วก็นิยมชมชอบมันก็เท่าไหร่ ถ้ามันมีความสุขมันต้องไม่เบื่อสิใช่ป่ะ มันไม่อยากได้ใหม่สิอันนี้ไม่อยากได้ใหม่ตลอด ใช่ไหม บางคนอยากโอ้ยมีอยู่คนหนึ่ง ลูกเศรษฐีอยากได้เมียงามๆไปหาดาวมหาลัยนั่น ไม่พอวันหลังก็ไปหาพวกนางงนางงามมาทั้งหลายไปเรื่อยพอสุดท้ายมาก็ไปหาผู้ชายด้วยกัน ผู้เจ้าบอกว่า ไอ้ตัณหานี่ไม่ได้ ไปบำรุงมันไม่ได้มันไม่รู้จักพอมันก็จะไปเรื่อย แล้วก็จะพาไปสู่ความเสื่อม ตายไปก็ไปเกิดไม่ได้เรื่อง เพราะนั้นเรียน พุทธศาสนามันต้องเรียนโดยการปฏิบัติ ถ้าไม่ปฏิบัติมันก็ตีความอะไรต่างๆนานาหมดที่ที่อาจารย์มั่นท่าน ท่านมาที่พระผู้ใหญ่ก็ถามว่า ท่านรู้อรรถรู้ธรรมได้ไงอยู่ในป่า บอกในป่ามันก็มีธรรมตลอด ธรรมมันอยู่ในธรรมมันอยู่ในใจเรา ไปดูพินิจพิจารณาตลอด ธรรมที่จากการอ่านมันยังเป็นธรรมปลอมอยู่ ไม่ใช่ธรรมจริง ธรรมจริงมันต้องทำเพราะพุทธศาสนามันเรื่องของเรื่องของการกระทำแล้วก็แพงเพียงเขาเรียกว่า กรรมวาทีกับวิริยะวาทีก็คือคุณต้องทำแล้วก็ต้องเพียรทำ มันจึงจะได้ผล ทำสักแต่ว่าทำมันก็ไม่ได้ผล เพราะนั้นต้องเพียรวิริยะ เรื่องของพุทธศาสนาเป็นอย่างนั้นถ้าทำเข้าใจแล้วก็จะเห็น ก็จะเกิด ความสุขที่แท้จริงมาก็จะเห็นแต่จะเข้าใจโลกเข้าใจอะไรต่างๆหมดแล้วก็อยู่จากโลกอย่างมี ไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นใช่ไหม ถ้าเราไม่ไปฝึกจิตฝึกใจเดี๋ยวมันก็ไปคิดกูแก่กูใครจะใครจะกูจะไปพึ่งใครวะมีใครพึ่งวะอะไรทั้งหลายเลยไปนู่นไปนี่อะไร บางทีก็อยู่คนเดียวก็เศร้าสร้อย พระเจ้าเพื่อนมันบอกว่าเพื่อนที่ดีที่สุดก็คือใจเราที่ฝึกแล้ว ถ้าไม่ฝึกก็มันจะเป็นเพื่อนที่เลวพ้นพาไปคิดนู่นคิดนี่ทำให้เศร้าสร้อยไปมาก็เป็นอัลไซเมอร์ เป็นโรคเศร้าสร้อยอะไรต่างๆทั้งทั้งหมด เพราะนั้นต้องฝึก คนเดี๋ยวนี้ก็พยายามที่อะไร อยู่แบบเนี่ยคือไปตามฝรั่งไง สมัยก่อนอยู่แบบครอบครัวใหญ่เขาเรียกครอบครัวขยาย ตอนสมัยมาเรียน มันฝรั่งมันสอนบอกว่า ไอเดียสู้ครอบครัวเดียวไม่ได้อยู่กันสองผัวเมียดีกว่า เห็นไหม พอมีลูกปั๊บพอลูกอยู่เจ็ดปีก็ไล่ออกจากบ้านไปซะมันไปทำมาหากินเอง เห็นไหม พอแก่ขึ้นมาเป็นไง กลายเป็นโรคจิตโรคประสาทกันเป็นแถว เออถ้าอยู่ด้วยกันได้พูดได้คุยอะไรต่างๆมันก็ไม่เศร้าสร้อยใช่ไหมล่ะ ไอ้นี่อยู่คนเดียวมันก็คิด คิดไปคิดมาความคิดเราเนี่ยมันจะทำทำลายเราเอง ความคิด เพราะฉะนั้นมันต้อง พระเจ้าจึงบอกให้ให้ให้คุมสติ คุมความคิดเนี่ยแหละ ไม่มีสติ อันนี้ไม่เชื่อไม่เชื่อมันก็เลยเนี่ยโรคจิตโรคประสาทมันก็เลย ขึ้นมาบาน ขึ้นมาเยอะ ยิ่งเศรษฐกิจมากเท่าไหร่ ยิ่งพัฒนาเศรษฐกิจดีเนี่ยไม่ใช่ว่า จิตใจคนจะดีนะเพราะเศรษฐกิจดีคนได้ประโยชน์คือใคร ใช่ไหมคนรวยก็รวยขึ้นคนจนก็จนลงนี่เศรษฐกิจดี เพราะว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอา ใช่ไหม มันเลยทำให้ อะไรเมื่อเมื่อเฉลี่ยแล้วมันก็สูงขึ้นแต่คนไอ้คนที่มันแย่ ไอ้ที่มันจนลงอ่ะมันก็ทุกข์สิก็ทุกข์มันก็กลายโรคจิตโรคประสาทแต่เนี้ยไอ้คนรวยก็ทุกข์อีกเพราะมันไม่พอมันอยากจะรวยมากขึ้นไปอีก ถ้าเกิดไปทำอะไรลงทุนอะไรไปเสียหายปั๊บโอ้ยทีนี้จะทุกข์มากเลย ทั้งๆที่ทรัพย์สินเหลือตั้งเยอะแยะ ใช่ไหม ตอนนี้ก็ก็เห็นเจอกันเยอะแล้วตอนนี้ พวกมีเงินมีทองตอนนี้เศรษฐกิจแย่ไง เศรษฐกิจแย่ปั๊บทำอะไรไม่ได้ก็เกิดความทุกข์แล้ว เกิดทุกข์แล้ว ใช่ไหม แม้ตอนตอนไอ้เศรษฐปีสี่สิบเศรษฐกิจพังคนรวยจะโดดตึกตายกัน ฆ่าตัวตายกันเท่าไหร่ ใช่ไหมทั้งทั้งที่ทรัพย์สินยังมีตั้งเยอะแยะ ใช่ไหม เพราะอะไรเพราะเขาเคยมีความสุขจากวัตถุ พอวัตถุมันเสียหายปั๊บเขาก็ ทำใจไม่ได้ ไม่เหมือนคน คนธรรมดา มีได้มีเสียก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาก็ทำใจได้ไอ้นั่นทำใจไม่ได้มันก็เลยทุกข์ เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจกันฝึกต้องฝึกสติฝึกปัญญาพระเจ้าท่านให้ทางเดินมาแล้ว ไม่เอาแล้วเราพวกเราก็เป็นชาวพุทธ ก็ ก็ทำความเข้าใจต้องฝึกต้องฝึกเท่านั้น ปฏิบัติเท่านั้นหลวงตาท่านก็พูดอยู่บ่อย พูดอยู่บ่อยๆพวกเรียนก็เหมือนใบลานพวกเรียนใบลานเปล่าเพราะนั้นก็ต้องฝึกมาต้องปฏิบัติกัน เรามีวัดไว้เพื่ออันนี้ มาฝึกมาปฏิบัติไม่ใช่มีวัดไป มาทำบุญแค่นี้อย่างเดียวไม่ใช่ ทำบุญก็ได้ประโยชน์อย่างหนึ่ง แต่ว่าการฝึกจิตฝึกใจมันเป็นประโยชน์มหาศาล ใช่ไหม ที่อาจารย์สุชาติบอกว่าพุทโธพุทโธเนี่ยมีค่าเป็นร้อยล้านพันล้าน ใช่ไหม พอเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย มีเงินมีทองมีความหมายไหมล่ะ ตอนเจ็บปวดมีความหมายอ่ะ แต่ถ้าเราพุทโธพุทโธมันก็จะหลั่งสารทำให้เราอยู่ได้ ไม่ทุกข์มาก พออยู่กันได้ หลั่งสารมามันก็จะคลายความทุกข์เพราะว่าธรรมะพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นเป็นโอสถธรรมะโอสถ เป็นยาชนิดหนึ่ง งั้นถ้าใครฝึกแล้วก็จะรู้ ถ้าไม่ฝึกไม่รู้ ก็เอาไว้แค่นี้ รับรับพร ยะถาวริวหาปูลาปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยะถามณิโชติลโสยะถา ติโย วิวาชันตุสัพพะโล โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะอภิวาทานาสี ริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังรัตนตยานุภาเวนรัตนตยาเตชะสาธุขโลกัพยาเวลาโสกาสาตุตุปะทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุตาเสสโตชยสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต